สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ วันนี้เราก็มาต่อกันเลยนะคะ เกี่ยวกับ พลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตย เรามารู้รายละเอียดเพิ่มเติม ต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ครูให้งานนักเรียนทำกันไปคงจะเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาต่อเนื้อหา พลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตยกันต่อเลยนะคะ
เรามาดูสาระการเรียนรู้ที่สำคัญกันก่อนนะคะ การเป็นพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย มีความสำคัญต่อสังคมและประเทศชาติเป็นอย่างมาก เพราะพลเมืองดี จะช่วยพัฒนาให้สังคมและประเทศชาติเจริญก้าวหน้า ดังนั้นเราจึงควรเรียนรู้ฝึกปฏิบัติ และมีส่วนร่วมตามบทบาทหน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดีอย่างเหมาะสมค่ะ การอยู่ร่วมกันของคนในสังคมตามวิถีประชาธิปไตย จำเป็นอย่างยิ่งที่คนเราต้องรู้จักปฏิบัติตามสิทธิและหน้าที่ของตนตามข้อตกลง กฎระเบียบ หรือกฎหมาย เพื่อช่วยลดข้อขัดแย้ง ทำให้สังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เรามาดูกฎระเบียบในโรงเรียนกันนะคะ ว่ามีความสำคัญอย่างไร โรงเรียนเป็นชุมชนที่เป็นแหล่งรวมนักเรียนจากหลากหลายครอบครัว ที่มีการอบรมเลี้ยงดูแตกต่างกันไป แต่เมื่อทุกคนจะต้องมาอยู่ร่วมกันในโรงเรียน กฎระเบียบ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่จะช่วยควบคุมพฤติกรรมของเราให้มีระเบียบ มีวินัยต่อตนเอง รู้จักปรับตัวเมื่อต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่น รู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง และปฏิบัติตนได้เหมาะสม กฎระเบียบของโรงเรียน มีการกำหนดขึ้น เพื่อให้นักเรียนทุกคน ที่เข้ามาอยู่ร่วมกันในโรงเรียนปฏิบัติตาม ป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาในการอยู่ร่วมกัน ทำให้การดำเนินชีวิตในโรงเรียนเป็นไปอย่างราบรื่น ส่งเสริมให้สมาชิกในโรงเรียนอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข และเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย หลักปฏิบัติในกฎระเบียบของโรงเรียนนั้น มุ่งเน้นให้นักเรียนรู้จักระเบียบวินัย และหลักพื้นฐานของการอยู่ร่วมกัน เช่น การเข้าแถวเคารพธงชาติ การยืนต่อแถวซื้ออาหาร ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความมีระเบียบวินัยของตัวเรา และยอมรับการปฏิบัติตนภายใต้กฎระเบียบเดียวกันกับเพื่อนๆ นอกจากนี้ กฎระเบียบ ยังช่วยคุ้มครองการละเมิดสิทธิของเราในโรงเรียน เช่น กฎในห้องเรียน ห้ามนักเรียนพูดคุยเสียงดังในขณะที่คุณครูสอน จะช่วยให้ทุกคนในห้องได้เรียนอย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกรบกวน ดังนั้น กฎระเบียบจึงช่วยรักษาประโยชน์ส่วนรวมไว้สำหรับทุกคน เรามาดูแนวทางการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบในโรงเรียนกันนะคะ เช่น การแต่งกาย นักเรียนต้องแต่งกายด้วยเครื่องแบบที่ถูกต้องและเหมาะสม ตามที่โรงเรียนกำหนด ซึ่งแต่ละโรงเรียนจะมีเครื่องแบบที่แตกต่างกันไป หรืออาจมีเครื่องแบบในกิจกรรมพิเศษ เช่น ชุดลูกเสือ เนตรนารี หรือชุดเนื่องในวันพิเศษ เช่น ชุดผ้าไหม ชุดผ้าไทย เป็นต้น การแต่งกายควรสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ซักรีดให้เรียบร้อย สวมถุงเท้า และรองเท้าหุ้มส้น ไม่สวมรองเท้าแตะ แนวปฏิบัติข้อต่อไปก็คือการเข้าแถว การเข้าแถวเป็นการฝึกระเบียบวินัยอย่างหนึ่ง ฝึกความอดทน และทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนใหญ่ จะมีการเข้าแถวเพื่อเคารพธงชาติในตอนเช้า เข้าแถวส่งงานครู เข้าแถวรอรับอาหารที่โรงอาหาร เข้าแถวเพื่อร่วมประกอบกิจกรรม หรือพิธีกรรม เข้าแถวขณะรอกลับบ้านเป็นต้น ในขณะที่เข้าแถว เราควรยืนห่างเพื่อนประมาณหนึ่งช่วงแขน เพื่อให้เดินได้สะดวก ไม่ควรหยอกล้อ หรือเล่นกัน ไม่ควรผลักกันกับเพื่อน ถ้าเข้าแถวหน้าเสาธง ควรยืนเข้าแถวเรียงลำดับ ความสูงต่ำ โดยเฉพาะช่วงนี้มีสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า เด็กๆยิ่งต้องเว้นระยะห่างกันมากขึ้นนะคะ แนวปฏิบัติข้อต่อไป คือการใช้สถานที่ การใช้สถานที่ในบริเวณโรงเรียน เช่น ห้องประชุม ห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องเรียน ห้องน้ำ เป็นต้น เราต้องรักษาความสะอาดทุกครั้ง ทิ้งขยะลงถังขยะที่จัดเตรียมไว้ภายในโรงเรียนตามจุดต่างๆ ไม่ขีดเขียนข้อความ หรือวาดรูปบริเวณผนังอาคาร เมื่อเข้าไปยังสถานที่ เช่น ห้องประชุม ห้องเรียน ห้องสมุด ควรอยู่ในความสงบ สำรวมกิริยา วาจาให้เรียบร้อย ไม่ส่งเสียงดัง และไม่นำอาหารเข้าไปรับประทานนะคะ ต่อไปเรามาดูแนวปฏิบัติการใช้อุปกรณ์ในโรงเรียนกันนะคะ อุปกรณ์ภายในโรงเรียนเป็นสมบัติของส่วนรวมที่นักเรียนทุกคนมีสิทธิ์ในการใช้ และในขณะเดียวกันก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาให้เรียบร้อย การใช้อุปกรณ์จะต้องปฏิบัติตามคู่มือการใช้ถ้ามีนะคะ ใช้อุปกรณ์ให้ถูกประเภท และใช้ด้วยความระมัดระวัง เมื่อใช้เสร็จแล้ว ให้เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย มันตรวจสอบให้มีสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ เมื่อพบเห็นอุปกรณ์ชำรุด ควรรีบแจ้งคุณครูให้ทราบนะคะ แนวปฏิบัติข้อต่อไปก็คือการอยู่ร่วมกับเพื่อน เราต้องปฏิบัติตนให้ดีทั้งกาย วาจา ใจ โดยไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ไม่ทำร้ายร่างกาย หรือแกล้งเพื่อนจนเป็นอันตราย ไม่ขโมย หรือนำสิ่งของของเพื่อนมาเป็นของตนเอง ไม่พูดคำหยาบคาย ไม่พูดล้อเลียนผู้อื่น ไม่พูดโกหก ช่วยเหลือเพื่อนทำกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนตามความเหมาะสม มีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบเวรทำความสะอาด บริเวณห้องเรียนและโรงเรียน และมีความรักใคร่สามัคคีกันนะคะ แนวปฏิบัติสำหรับการดูแลพื้นที่ที่ได้รับมอบหมาย ในโรงเรียนมีสถานที่หลายแห่ง ซึ่งสถานที่เหล่านี้เป็นที่ที่ทุกคนในโรงเรียนได้ใช้ร่วมกัน จึงจำเป็นที่จะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดอยู่เสมอ โรงเรียนแต่ละแห่ง จะมีนักการภารโรง แม่บ้านในจำนวนจำกัด จึงไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง ดังนั้น ทางโรงเรียนจึงต้องจัดให้สมาชิกในโรงเรียน แต่ละห้อง แต่ละชั้น ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ในโรงเรียน และช่วยกันดูแลรับผิดชอบบริเวณต่างๆของโรงเรียน เช่น โรงอาหาร สนามกีฬา ห้องน้ำ อาคารทั่วไป เป็นต้น เด็กๆจะเห็นแล้วนะคะ ว่าการที่เรามีกฎระเบียบในโรงเรียน เป็นสิ่งที่ช่วยควบคุมพฤติกรรมของสมาชิกในโรงเรียน ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ดังนั้น เราในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของโรงเรียน จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องยอมรับและปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน เพื่อให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ
เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในเนื้อหาแล้วนะคะครูก็มีแบบทดสอบให้นักเรียนทำสิบข้อนะคะ วิธีการให้นักเรียนลอกโจทย์นะคะแล้วก็ลอกคำตอบ ที่นักเรียนเลือกมาเท่านั้นหนึ่งคำตอบ นะคะ ทำให้เสร็จถ่ายรูปนะคะแล้วก็ส่งครูมาในไลน์คอมพิวเตอร์ นะคะป ห้า นะคะ ถ่ายรูปใส่อัลบั้มด้วยนะคะนักเรียนนะคะในอัลบั้มชื่อของตัวเอง งานชิ้นนี้เป็นงานชิ้นที่สองนะคะของ หน่วยการเรียนรู้ที่สามพลเมืองดีในวิถีประชาธิปไตย นะคะแล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้ครูยุ้ยสวัสดีค่ะ